โอ้ โอ้โหมดค่ะมดค่ะโอ้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งเชื้อราแล้วก็มดโอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะตอนนี้ค่ะแม่ก้อยค่ะหนูปลูกต้นไม้ค่ะไม่โตไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อยค่ะแถมบางต้นนะคะมีมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดในการเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติจ้าวัสดุอุปกรณ์นะคะง่ายๆเลยค่ะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
สูตรนี้ง่ายที่สุดค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยกลับมาเขียวติดดอกออกผลง่ายที่สุดอีกครั้งนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะเป็นข้าวนะสวยนะคะข้าวเก่าข้าวบูดนะคะไม่หมดเนาะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะข้าวบูดง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ปุ๋ยและจุลินทรีย์ชั้นดีที่ต้นไม้พืชผักต้องการเลยค่ะเปิดตาดอกเร่งเขียวเร่งรากแถมยำกำจัดเชื้อโรคเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะอาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งง่ายๆด้วยข้าวกันเลยนะเป็นข้าวบูดนะเนี่ยนี่เป็นข้าวบูดค่ะเพื่อนๆเละเป็นโจ๊กเลยดีมากๆเป็นกาแฟเลยนะคะเป็นกาแฟ
ข้าว คะ ค่ะ และ ยิ่ง นะคะ
three in one หรือกาแฟดำนะคะได้เลยนะคะเป็นกาแฟดำจะดีมากๆค่ะคือกาแฟเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ที่เป็นเปรี้ยวๆนะคะขมๆนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ชอบในกาแฟมีไนโตรเจนสูงนะคะเร่งรากเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆเลยเป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้ำยาล้างจานค่ะเกลือนะคะอันดับต่อไปค่ะก็เป็นเปลือกไข่นะคะตำหรือปั่นให้ละเอียดนะคะตามสะดวกเลยนะคะเปลือกไข่นะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะคะปรับปรุงสภาพดินนะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างนี้เลยจ้าเปลือกไข่นี่
ยิ่ง นะคะ เลยค่ะ คะ นะคะ จ้า
<laughs> ไปก้อยตำปั่นไว้เป็นชามอย่างนี้เลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะน้ำสะอาดมาเลยค่ะ สามถึงห้า ลิตรมาเลยค่ะ
น้ำ
ข้าวค่ะข้าวเก่าข้าวบูดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆพบว่าข้าวในหม้อบูดนะไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเราก็ขยำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอนะคะต่อไปนี้นะคะไม่ต้องทิ้งข้าวเก่าข้าวบูดทิ้งลงถังขยะอีกต่อไปค่ะมาขยำขยำใส่น้ำสะอาดอย่างนี้เลยค่ะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะโอเคไม่ค่อยขยำพอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำซาวข้าวแบบเร่งด่วนนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอันดับต่อไปเลยค่ะนี่หัวใจของงานเลยค่ะกาแฟนะคะมีไนโตรเจนสูงค่ะมีฤทธิ์ที่ขมๆเปรี้ยวๆด้วยนะคะ
เพื่อน
ตักมาเลยกาแฟนะคะเป็นกาแฟดำนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะกาแฟ
เพื่อนมี
three in one ก็ใส่ลงไปแทนได้นะหนึ่งซองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขมเปรี้ยวได้ใจเลยค่ะนี่ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากๆต่อไปค่ะเปลือกไข่ค่ะ แคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะแม่ก้อยใส่ลงไปนะคะอยู่ที่นะคะหนึ่งช้อนหรือหนึ่งทัพพีนะคะแม่ก้อยมีเยอะนะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลนะมะนาวของแม่ก้อยนะ <laughs> ไม่เคยติดดอกเลยค่ะกระถางนี้นี่เจอสูตรนี้เข้าไปโอ้โห ติดดอกสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะฟื้นฟูให้พืชของเรานะที่เหลืองๆนะไม่ติดดอกออกผลนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยใส่ลงไปสองฝานะคะ ต่อไปเลยค่ะเกลือนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยค่ะสามารถกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะขั้นเด็ดขาดเลยค่ะไรแดงค่ะนี่ก็สูตรนี้เลยค่ะใส่เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนชานะคะพูนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปนะคะเป็นสารจับใบค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆนะคะไล่จิ้งจกตุ๊กแกค่ะได้เช่นกันนะคะ
น้ำยาล้างจานเลยเราใส่ลงไป
สองช้อนโต๊ะนะคะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียพริกที่เน่านะคะเกิดจากแมลงวันทองเข้ามาตอมมาต่อยนะแล้วก็เกิดเชื้อราทางดินเยอะมากๆค่ะนี่กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียฉบับบ้านๆเลยค่ะด้วยน้ำยาล้างจานเลยค่ะ
กำ
ใส่ลงไปเลยนะคะสองช้อนนะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยสูตรนี้นะจ๊ะไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยมดไล่หนอนไล่แมลงได้ทุกชนิดขั้นเด็ดขาดถาวรเลยพืชผักได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้โชว์ใบสวยๆนะพริกมะเขือมะนาวค่ะได้หมดเลยค่ะ
บำรุง คะ มาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับนะคะกระถางไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะๆนะคะ ใช้สูตรนี้เพียวๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อไปจัดการ คุณมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพียวๆเลยค่ะโอ้โหแม่ก้อยมาสังเกตค่ะในกระถางของแม่ก้อยค่ะมีทั้งมดค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เชื้อราค่ะโอ้โห เดินเต็มกระถางกันอย่างนี้นะคะแล้วก็มีดินขุยด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆดูโอ้ โอ้โหมดค่ะมดค่ะโอ้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งเชื้อราแล้วก็มดโอ้โหเดินดีเต็มล้นกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้อย่าปล่อยไว้นะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แก้วนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋ากำจัดเชื้อรา กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยขั้นเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆค่ะราดเลยค่ะเพื่อนๆนี้เลยนะคะ เพียวๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะเราใช้นะคะหนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ที่สองร้อยมลนะคะเพื่อนๆ ผสมในฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่น้ำไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะลงไปเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยขั้นเด็ดขาดค่ะแล้วก็เป็นปุ๋ยครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะเพื่อนๆมีมะเขือต้นนี้นะคะติดดอกอยู่นะคะแต่เหมือนมีอาการเหี่ยวๆนะคะสงสัยจะเจอเพลี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นอย่างนี้ติดผลอยู่นะคะเพื่อนจ๋าไม่ก็เห็นมีแล้วเห็นเห็นมดดำค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยไม่เห็นก็ฉีดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
นี่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขานะคะ ช่วงที่เขากำลังติดดอกออกผลค่ะเขาจะอ่อนแอนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยเหมือนเขารู้ค่ะเขาจะมาเลยล่ะเพื่อนๆก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะ เสริมเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย พริกไทยกำลังงามๆนะคะ ติดดอกดีอยู่ค่ะแม่ก้อยฝนตกไปหน่อยเอ้าเจอยอดเหลืองซะอย่างนี้นะคะเจอเชื้อราค่ะเชื้อราทางดินค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเวลาฉีดพ่นนี่พยายามยืนอยู่เหนือลมด้วยนะคะยืนใต้ลมนะคะบนใบใต้ใบค่ะฉีดพ่นให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆนี่เร่งการติดดอกออกผลนะคะแก้อาการพริกที่ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลไวๆอีกครั้งนะคะ นี่สูตรนี้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยขานี่เชื้อราที่ขึ้นไว้นะคะเพื่อนๆหายเลยนะคะเพื่อนๆดู หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆมาพรวนดินด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะเราก็ใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นซ้ำอีกครั้งได้เลยค่ะเพื่อนๆอ่าอาจจะมีตัวไหนนะคะที่ยังดื้อๆและซุกซ่อนอยู่นะคะ ฉีดพ่นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยมาสังเกตค่ะต้นเสน่ห์จันทร์ของแม่ก้อยนะคะเพื่อนจ๋ากำลังงามๆค่ะสวยๆแม่ก้อยมาสังเกตทางดินค่ะโอ้กระถางนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆจ๋าหอยทากเยอะมากๆค่ะทุกคน โอ้อย่าปล่อยไว้นะคะโอ้โหกัดต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนี่เกลี้ยงยกสวนนะคะหมดต้นไม่มีเหลือเนี่ยค่ะกินถึงแบบกินถึงไหนคะโอ้มีความสามารถนะคะกินได้ถึงยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าตักเลยนะคะหนึ่งขันใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อหนึ่งกระถางเลยค่ะเพื่อนๆราดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอยทากตัวเล็กนะคะหอยทากตัวใหญ่นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะราดให้ชุ่ม ทั้งกระถางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอาจจะมีมุมไหนนะคะที่เขาซุกซ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าได้ทั่วเลย กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยหอยทากขั้นเด็ดขาดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะตักหนึ่งขันต่อบัวสามลิตรห้าลิตรนะคะได้เลยค่ะเพื่อนๆรดต้นไม้พืชผักได้เลยค่ะ บำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลสวยๆอีกครั้งนะคะไม้โชว์ใบสวยๆค่ะบอนสีค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะตะละแม่กุสุมาฮกหลงอีเหนานะคะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเป็นสวนเป็นไร่นะคะสูตรนี้นะคะผสมนะคะต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ติดดอกดีมากๆแตกใบใหม่ก็เพียบอย่างนี้เลยละสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆถ้าลงดินเลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับนะคะกล้วยไม้งามออกดอกดกเป็นช่อเป็นพวงสวยๆนะคะตลอดทั้งปีนะคะกล้วยไม้แข็งแรงออกรากเติมนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้เลยค่ะ ราดรดให้ชุ่มเลยค่ะไปที่วัสดุปลูกค่ะกล้วยไม้นี่ควรจะให้น้ำหรือให้ปุ๋ยเขานะคะทุกวันจะดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนเห็นผลชัดค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยบำรุงต้นไม้พืชผักได้ด้วยนะคะทำให้บอนสีแตกหลอดไวกอใหญ่ค่ะนี่จากต้นเล็กๆค่ะตอนนี้สวยมากๆเลยมีฝักบัวนะคะ ใช้ฝักบัวได้เลยค่ะและสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกแก้วสารพัดนึกนะคะตัวผู้นะคะปลูกทีไรตายตลอดค่ะเคล็ดลับทำอย่างนี้นะคะสูตรนี้นะคะหนึ่งแก้วหนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะนี่ แก้วสารพัดนึกนะคะ แทงใบตลอดค่ะ จากที่โทรมๆรากเน่านะคะ กลับมาแทงยอดแทงใบใหม่อย่างนี้เลยค่ะ ตัวผู้ว่าเลี้ยงยากนะคะ เคล็ดลับนี้เลยค่ะ เราจะ ไม่ลดน้ำน้องทุกวันนะคะ หรือถ้าช่วงไหนฝนตกนะ ให้เพื่อนๆขยับมาไว้ที่ร่มชายคาในบ้านได้เลยนะคะ น้ำมากน้องไม่ชอบนะคะ นี่มันก็จะลดแค่นี้แหละหนึ่งแก้ว อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะ ต้นไม้พืชผักทุกชนิดงามสวยติดดอกออกผล เร็วทันใจเลยค่ะโอ้ดูสิ ออกช่อแข่งกันสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ว้าวปลูกมะลิค่ะไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะแม่ก้อยขานี่หน้าร้อนนะคะ ไม้ดอกนี่ก็ออกดอกดีนะคะ ต้องใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารดให้ชุ่มเลยค่ะ นี่โอ้เตรียม แตกตาดอกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่กล้วยไม้ค่ะ แตกรากดีค่ะ ออกดอกดกตลอดทั้งปีค่ะเพื่อนจ๋าแทงหน่อไว้ดูหน่อน้องซะก่อนค่ะ แทงหน่ออย่างนี้เดี๋ยวก็เตรียมติดดอกค่ะเพื่อนจ๋าต้องเริ่มจากแทงช่อก่อนเนาะใช้สูตรนี้เป็นประจำได้เลยค่ะ โอ้พริกไทยไม่ดกนะคะ ไม่เขียวไม่แข็งแรง ใบหงิกใบงอเยอะมากๆนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม พริกดกเต็มต้นแบบง่ายๆนะคะราดรดทางดินเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ พริกเน่านี่เกิดจากแมลงวันทองเขามาตอมมาต่อยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะลายแดงลายขาวนะคะ ในพริกนะเขามาซุกซ่อนอยู่ที่ใต้ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ เร่งผลแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ฉีดใต้ใบนะคะกำจัด ลายแดงลายขาวในพริกนะคะเพื่อนจ๋าแก้อาการใบหงิกใบงอ แก้พริกเน่ากำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เร่งดอก เร่งผลเต็มต้น เห็นมดขึ้นต้นพริก เห็นมดขึ้นต้นไม้ขึ้นกระถางนะคะ นำสูตรนี้ไปใช้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า พูดเลย
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆ ไม่โตไม่สวยนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายไปก่อนนะคะ